สนับสนุนโดย ครอสเคลียร์ อัลตร้าดรายโรออน โฉมใหม่
เอาเฮ้ยแจ็ค แจ็คคุยกับใครวะ
ข้าคุยกับคุณแอนอยู่
คุณแอน
แอน เฮ้ย เอ็งจะคุยกับคุณแอนได้ไงวะ คุณแอนเขาตายไปแล้วอะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเลขยังเดินมีคนรับสายเหรอ ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ยไม่เห็นมีเสียงอะไรเลย อ่ำมะเนี่ย
เออ ไม่เห็นมีเสียงอะไรเลยวะ เดี๋ยวข้าลองกดโทรใหม่ดิจะมีเสียงไหม
อย่าเล่นงี้นะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย คุณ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 แอนรับสายตัวเลขเดินแล้ว
ฮัลโหล เฮ้ย พี่
อะไร
คุณแอนรับสายด้วยอ่ะ พี่ เฮ้ยพี่แล้วไอ้แจ็คไปไหนอะ
เออว่ะเฮ้ยเอ้าเมื่อกี้มานั่งอยู่ตรงนี้นี่ว่ะ เฮ้ยแจ็คมันกอดใครอะ
พี่ ไอ้แจ็คมันกอดผี ไอ้แจ็คมันกอดผี
หลายปีก่อนหน้านั้น
นี่คุณคิดสโลแกนอะไรขึ้นมาเนี่ย เนี่ยเหรอ Copywriter มือหนึ่งของบริษัทของเราทำได้แค่นี้เหรอ ถ้าทำได้แค่นี้นะ แล้วคุณสองคน งานที่ถืออยู่ ในมือเสร็จแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ครับ ขนาดของไอ้แจ็คยังโดนขนาดนี้ ของผม ขยำเองเลยแล้วกันปิ้วโอ้ย โทษครับ
แล้วคุณล่ะ
อุ้ย เออของผมเหรอครับ โอ้เดี๋ยวมีหลักฐาน
คุณจะรออะไร ฉันถามว่าคุณจะรออะไร
เออใช่ จะรออะไร จะรอคุณแอนเขาด่ามึงเหรอลุกดิลุกลุก เร็วเร็วเร็ว
คุณแอนครับ พอดีผมเพิ่งกลับจากสวิตเซอร์แลนด์ไปเจอของสิ่งนี้มาคิดว่าคุณน่าจะชอบเลยซื้อมาฝาก
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเย็นนี้ไปทานข้าวด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เย็นนี้เจอกันนะครับ
ฮัลโหลแม่ว่าไง
ก็เรื่องงานแต่งแกไงเลื่อนมาหลายครั้งแล้วนะเนี่ยเจ้าบ่าวเขาก็ส่งคนมาสู่ขอแล้วแม่ก็รับปากเขาไว้เรียบร้อยแล้ว วันหยุดเนี่ยแกต้องมาเตรียมงานแต่งกันนะ
แม่หนูยังไม่อยากแต่ง
แม่สั่ง ให้แกกลับมาเตรียมงานแต่งอาทิตย์นี้
แม่ วันนี้ฉันมีงานสำคัญให้เธอทำ อย่าพลาดล่ะ
ที่ไหนเนี่ย
บ้านต่างจังหวัดของฉันเอง
ค่อยยังชั่วหน่อยทำตัวเป็นลูกที่ดีเชื่อฟังพ่อแม่ ไปเดี๋ยวแม่จะพาไปหาเจ้าบ่าว
หนูไม่ไปอ่ะแม่
ทำไมอ่ะ
หนูมีแฟนแล้ว
ฮะแกบอกว่าแกมีแฟนมาเป็นสิบปีแล้วนะไหนฉันไม่เคยเห็นขอดูหน้าแฟนแกหน่อยสิ
นี่ไงแม่ แฟนหนู
ฮะ
เฮ้ยนี่เหรอแฟนที่คบกันมาเป็นสิบปี
ใช่แม่ รักกันมากด้วย
อ๋อ แค่แฟน เลิกเมื่อไหร่ก็ได้ เนี่ยดีกว่าสามีตัวจริงรอแกอยู่ไป
แต่หนูได้เสียเขาแล้วแม่
ฮะ
หลายปีแล้วด้วย
อีหนู ทำไมทำกับพ่อกับแม่อย่างนี้
พ่อกับแม่ฟังให้ดีนะหนูกับเขาเนี่ยรักกันมากมาก เนอะ นี่คืองานทำให้ดีอย่าให้พลาด
ในเมื่อแกได้กันแล้วแกก็นอนห้องเดียวกันแล้วกันนี่แหละ
ฮะ
มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีแม่ นอนได้สิรักกันมากมากเนาะเนาะรักกัน
อะไรของคุณเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย
นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของงาน
งานบ้างานบออะไรของคุณ อยู่ดีๆก็มาบอกพ่อแม่คุณ ว่าเราได้เสียกันแล้ว อะไรของคุณเนี่ย
ก็แค่ช่วยเรื่องส่วนตัวของเจ้านายแค่นั้นเอง
ผมไม่ช่วย ชัดปะผมไม่ช่วย
อ้าวแม่ เดินทางมาทั้งวันเหงื่อแตกเต็มหน้าเต็มตัวไปหมดเลยเนาะ
นี่แกทะเลาะกันหรือเปล่าเนี่ยแม่ได้ยินเสียงเนี่ย
นี่แม่รักกันรักกัน นี่ไงหอมโชว์เลย เนอะ
อ้าวในเมื่อแกอยู่กันโดยไม่ได้ทำพิธีเดี๋ยวพ่อกับแม่นี่นะจะทำพิธีส่งตัวเข้าหอให้
ฮะ
จะได้มีความสุข
สดชื่นสดชื่น
แม่
ขอมีความสุขนะลูก
แม่ไม่ต้องก็ได้มั้ง
โอ้ยไม่ได้ต้องทำพิธีจะได้รักกันนานๆเหมือนพ่อกับแม่ไง มีความสุขความเจริญนะลูกนะ
อ้าวเฮ้ยไอ้หนูมาที่มามานอนกันลูกมานอนมานอน อ้าวไอ้หนุ่มเอ็งด้วยมานี่สิมามาเออเอ็งนั่นแหละมา อ้าวโอ้โหเอ็งนอนห่างกันนอนแข็งทื่ออย่างเคารพธงชาติ กอดกันที่กอดกัน นี่กอดกันนี่ถ้าอีหนูมันไม่กอดเองเองก็กอดมันเลยเออเออเออ ได้กันมาต้องสิบกว่าปีแล้วเองจะเคอะเขินกันทำไมวะกอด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 
อีหนูวิธีจะได้ขังขังลูกกอดเลย พ่อ
ฮะ
ไป เอามา
อ่ะจ้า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 
อ่าพ่อมา
พ่อกับแม่ทำอะไรเนี่ย
ก็นอนไง
เออ
แล้วมานอนตรงนี้ล่ะ
ทำพิธีไง
อืม
พ่อกับแม่เนี่ยเป็นสักขีพยานในการแต่งงานเป็นทางการของเองในครั้งแรกไง
ใช่ใช่ แม่แม่แม่นอนนอนนอนแม่แม่นอน
ทำอะไรเนี่ย
ทำตามหน้าที่ไง
หน้าที่บ้าอะไรเล่า ทำนี้อีก
เอ้านี่เป็นที่หอมนะ
แม่มึง ไอห้องเหอะ
ทำไม
อยากอยากจะมีน้องให้กับอีหนูมาสักคนหนึ่งฮะ
จะบ้าเหรอ อ้าวจะช้าอยู่ทำไม
สบายนะ
ไอ้แจ๊ค เขาลืมว่า เอ็งแอบไปแต่งงานกับเจ้านายที่ต่างจังหวัดเหรอวะ
จริงอะ เอ้ยไอ้นี่เห็นเงียบเงียบเผลอเป็นตะปบเผลอเป็นตะปบเสือสู้เหมือนกันนี่หว่า โอ้โหสมเจ้านายเรานะเห็นดุดุเป็นเสืออย่างนี้เจอไอ้แจ็คเข้าไปกลายเป็นแมว
เฮ้ย โอ้ยไม่มีจริงอ่ะ
ข้าไม่เชื่อ อือหือ ไม่น่าเชื่อนะเจ้านายเรานะสาวมั่นเป็นเสือดุดุเจอไอ้แจ็คเข้าไปกลายเป็นแมว เลยดูดิดุๆอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ย ว่า เขาไม่ได้แต่งงานกันหรอก
อะไรเอ็งเล่าให้ข้าฟังเป็นฉากๆเลย
เฮ้ยเขาไม่ได้เล่า เขาไม่รู้เรื่อง
เอ็งบอกเองเลยนะว่าเจ้านายเรานะจากเสือสาวดุๆเนี่ยกลายเป็นแบบว่า โอ้ โอ้โหนานนานหรือยังแต่งงแต่งงงเลยอ๋อผมไม่ได้ฟังอะไรมาเลย
เฮ้ย ผมก็ไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
อ่าใช่เองไม่ได้พูดอะไร
เองก็ไม่ได้ฟังอะไรใช่ไหม
ถูกต้องครับผมไม่ได้ฟังอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้เรื่อง
รู้กันมาแล้วโอ้นึกออกแล้วลืมของไว้ข้างนอกเดี๋ยวผมไปเอาก่อนนะครับ
เออใช่ อ้าว เจ้านายครับเออพอดีผมผมก็ลืมลืมของลืมของลืมไว้ในรถมันอืมลืมอะไรวะลืมเออเดี๋ยวผมไปเอาก่อนนะครับแล้วลืมอะไรวะ งงงงงงง
อ่ะ ฉันเอางานมาให้
ขอบคุณครับ
แล้วก็ จะขอโทษที่ทำให้ รู้สึกไม่สบายใจ แล้วก็ ทำให้ทุกคนเข้าใจผิด ไปกันหมด
คุณแอนครับ
เฮ้ยแจ็คค่ะ โอ้โห เออ เข้ามาขัดจังหวะเออ ลืม ลืมลืมลืมโทรศัพท์ เจ้านายครับ ผมขออนุญาตนะครับ ผมผมลืม เล่นในออฟฟิศเลยเหรอ ต่อเลยครับเต็มที่เลยผมไม่รบกวนแล้ว
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืม โอ้ โอ้ โอ้อ๋อมือไม่ว่างหยิบให้ <laughs> ลืมเหมือนกันเลยลืมโทรศัพท์ อุ้ย ไหน มีเขินกันด้วย อ๋อตามสบายครับขอโทษที่ขัดจังหวะผมไม่ไม่น่าลืม
คุณแอนครับ เย็นนี้ทานข้าวกันนะครับ
ไม่ว่างค่ะ พอดีว่ามีนัดแล้วค่ะ
หืม มีนัด
เฮ้ย อย่าลืมนะ เย็นนี้ไปทานข้าวกัน โอเคไหม อย่าลืมนะ ตามนั้น ฮัลโหล
ฮัลโหล
ว่าไง
คิดถึงเปล่า
คิดถึงสิ แล้วตัวเองอ่ะ
เราก็คิดถึงนะ เมื่อไหร่จะได้เจอเนี่ย
ตอนไหนดีอะอยากเจอเหมือนกัน คิดถึง
จนกระทั่งวันนี้
มึนมึนมึน
ไปเปิดรถก่อนเดี๋ยวลืมเอาของก่อน
เฮ้ย ดูนั่นดิดูนั่นดิ ไอ้แจ็คไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คกับ นายโอ้โห แน่นๆแล้วบอกว่าไม่มีอะไรกันโอ้ยสวีทวีวีกันอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยนั่นดูจับมือกันด้วยโอ้
แล้วจับมือกันขนาดนี้คืนนี้ต้องไต่พี่
อ้าวหลุดมือ
ถือยังไงเนี่ยเดี๋ยวเขาเก็บให้เดี๋ยวเขา
แก ตาย
เฮ้ย แอน
เฮ้ย นายเจ้านาย
เฮ้ยนายเฮ้ย แอน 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 แอนแอนปืนสิแอนปืน พี่พี่ช่วยด้วยพี่พี่ช่วยแอนด้วยพี่ พี่ช่วยด้วย แอนแอนอย่าทิ้งผมไป
ตายแล้ว
นผมยังไม่ได้บอกรักคุณเลย ผมรักคุณแอนได้ยินไหมผมรักคุณ
ต่อจากนี้หัวใจและชีวิตฉันเป็นของเธอ จะจับมือเธอจะไม่เปลี่ยนไปรักใครจะมีแต่เธอ
เอาเฮ้ยแจ็ค แจ็คคุยใครวะ
ข้าคุยกับคุณแอนอยู่
คุณแอน
คุณแอน
เฮ้ย
เอ็งจะคุยกับคุณแอนได้ไงวะ คุณแอนเขาตายไปแล้วอะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเลขยังเดินมีคนรับสายเหรอ ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ยไม่เห็นมีเสียงอะไรเลย อ่ำมะเนี่ย
เออไม่เห็นมีเสียงอะไรเลยวะ เดี๋ยวข้าลองกดโทรใหม่ดิจะมีเสียงไหม เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย คุณคุณคุณแอนรับสายตัวเลขเดินแล้วอะ
ฮัลโหล
อะไร
เฮ้ย พี่
ไอ้
คุณแอนรับสายด้วยอะ พี่ พี่แล้วไอ้แจ็คไปไหนอะ ไอ้แจ็คมันกอดผี ไอ้แจ็คมันกอดผี